เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินการขอเลื่อนวิทยาฐานะ กระผมนายสิริวัฒน์สมใจ ตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยาฐานะ ปัจจุบันทำการสอนในรายวิชาภาษาไทย ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่โรงเรียนวัดนาหนองวิธานราชอนุกูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต1ครับ กระผมขออนุญาตนำเรียนบริบทของโรงเรียนนะครับ โรงเรียนวัดนาหนองวิธานราชอนุกูล เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 58 คน และมีจำนวนบุคลากรทั้งหมด 9 คนครับ สำหรับสภาพปัญหาที่มาหรือแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ เกิดจากการทดสอบผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาปลายภาคเรียน และผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือว่าการสอบ O-NET ในปีการศึกษา 2565 พบว่านักเรียนมีผลการทดสอบด้านหลักภาษา โดยเฉพาะเรื่องชนิดของคำไทยอยู่ในระดับที่น้อยมาก นอกจากนี้นะครับการสอบถามนักเรียนยังพบว่านักเรียนบอกว่าการเรียนเรื่องชนิดของคำไทยเป็นเรื่องที่ยาก เพราะว่ามีเนื้อหาที่มากครับ นอกจากนี้นะครับนักเรียนยังไม่รู้ว่าจะนำเอาความรู้เรื่องชนิดของคำไทยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร จึงสรุปได้ว่านักเรียนขาดแรงจูงใจในการเรียนเรื่องชนิดของคำไทยครับ ซึ่งการเรียนเรื่องชนิดของคำไทยเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากเป็นพื้นฐานในการเรียนเรื่องหลักภาษานะครับ อันจะนำไปสู่การพัฒนาทักษะทางภาษาไทยในระดับที่สูงขึ้นได้ เพราะว่าการเรียนเรื่องชนิดของคำไทย มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเนี่ยได้รู้จักนะครับ แล้วก็จำแนก แล้วก็เลือกใช้คำได้อย่างถูกต้องตามบริบทนั่นเอง จึงเป็นหน้าที่สำคัญของกระผมนะครับที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการสอนครับ โดยผมนะครับจะเน้นให้ผู้เรียนเนี่ยได้ปฏิบัติกิจกรรมในระหว่างการเรียน เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยเข้าใจเนื้อหาได้มากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็นำเอาเกมการสอนนะครับมาร่วมเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยมีเจตคติที่ดี มีแรงบันดาลใจแล้วก็แรงจูงใจที่ดีในการเรียนนั่นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ผมก็จะออกแบบการจัดการเรียนรู้นะครับ ให้ผู้เรียนเนี่ยเห็นถึงประโยชน์ของการเรียนเรื่องชนิดของคำไทยนั่นเองครับ กระผมนะครับก็ได้มีความสนใจในรูปแบบการจัดการเรียนรู้โดยใช้เกมการสอนครับ รวมไปถึงการใช้เกมกระดานหรือว่าบอร์ดเกมนะครับผม นอกจากนี้ครับผมยังสนใจในรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบกิจกรรมเป็นฐาน หรือว่า activity based learning แล้วก็ gamification หรือการแข่งขันสะสมแต้มในการเรียนนั่นเองครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับกระผมก็ยังสนใจในการที่จะพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ 21 ของนักเรียนครับ นั่นก็คือในเรื่องของการทำงานร่วมกันกับผู้อื่นครับ กระผมนะครับก็ได้มีการวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคลนะครับผม แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการศึกษานวัตกรรมนะครับ การจัดการเรียนรู้ครับ แล้วก็นำเอามาบูรณาการในการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ ผมเองนะครับยังได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านวิชาชีพนะครับ หรือว่าการ PLC กับคณะครูในโรงเรียนเพื่อที่จะพัฒนาแล้วก็แก้ไขปัญหาผู้เรียนในโรงเรียนอีกด้วยครับ สุดท้ายนะครับผมได้นำเอาแผนการจัดการเรียนรู้ที่ผมได้ออกแบบครับ ไปให้กับผู้เชี่ยวชาญนะครับ ได้ตรวจหาค่าความตรง หรือว่าค่า IOC เพื่อให้แผนการจัดการเรียนรู้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ กระผมนะครับจึงขออนุญาตนำเสนอการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องชนิดของคำไทยคำอุทาน ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โดยใช้รูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบกิจกรรมเป็นฐาน ร่วมกับแนวคิด Gamification ครับ ขั้นที่ 1 ครับ ขั้นเตรียมความพร้อม ในขั้นนี้นะครับผมคุณครูจะนำเอาเพลงสั้นๆ มาให้นักเรียนได้ร้องครับ เพื่อเป็นการบริหารสมองให้กับนักเรียน ซึ่งในชั่วโมงนี้ผมได้นำเอาเพลงกรรไกรไข่ผ้าไหมมาให้นักเรียนได้ร้องครับ แล้วก็ขั้นนี้นะครับยังเป็นการกระตุ้นความคิดของนักเรียนนะครับ เป็นการ ตรึงความสนใจ แล้วก็เป็นการตรวจสอบความพร้อมของผู้เรียนได้อีกด้วยว่านักเรียนเนี่ยมีความพร้อมที่จะเรียนหรือไม่ครับ ขั้นต่อมานะครับก็คือขั้นกระตุ้นและให้ประสบการณ์ครับ ในขั้นนี้กระผมเองก็ได้นำเอาเกมสติ๊กเกอร์คำอุทานมาให้นักเรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมกันนะครับ โดยนำเอาสติ๊กเกอร์นะครับที่มีการแสดงอารมณ์ที่ชัดเจนครับ แล้วก็เอาคำอุทานเนี่ยมาให้นักเรียนได้จับคู่กัน ซึ่งเป็น คำอุทานที่นักเรียนนะครับจะพบเห็นได้ในชีวิตประจำวัน หรือว่าอาจจะได้ใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองนะครับ เมื่อปฏิบัติกิจกรรมเสร็จแล้ว คุณครูถามนักเรียนว่า นักเรียนสังเกตเห็นลักษณะเด่นที่มีร่วมกันของคำที่คุณครูนำมาหรือไม่ นักเรียนตอบว่านักเรียนเห็นเป็นคำสั้นๆนะครับ หรือว่าเป็นคำที่แสดงอารมณ์ แล้วก็เห็นว่ามีเครื่องหมายอัศเจรี หรือว่าเครื่องหมายตกใจเนี่ยอยู่หลังคำทุกๆคำที่คุณครูเตรียมมาครับ ซึ่งคุณครูก็ถามต่อว่านักเรียนเนี่ยเห็น นักเรียนใช้วิธีการใดนะครับในการเล่นเกมนักเรียนก็บอกว่านำเอาอารมณ์ของสติกเกอร์แล้วก็นำเอาอารมณ์ของคำเนี่ยมาจับคู่กัน ก็จะเป็นการนำเข้าสู่กิจกรรมต่อไปครับ ในขั้นต่อไปก็คือขั้นกิจกรรมร่วมกับแนวคิด Gamification นะครับ ในขั้นนี้คุณครูจะอธิบายความรู้ให้นักเรียนฟัง ด้วยการนำ สื่อนำเสนอที่น่าสนใจ รวมไปถึงการยกตัวอย่างที่ทำให้นักเรียนเห็นภาพชัดเจนนะครับ มาให้นักเรียนได้แสดงบทบาทสมมุตินะครับ หรือว่านักเรียนได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันกับคุณครูครับ เมื่อนักเรียนฟังการบรรยายความรู้เสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมเกมตก10หยิบพันคำอุทานครับ ในกิจกรรมนี้นะครับก็จะเป็นการที่จะให้ผู้เรียนเนี่ยนำเอาความรู้ที่ตนเองได้รับนะครับ มาประยุกต์ใช้ในการเล่นเกม เพื่อให้กลุ่มของตนเองเนี่ยประสบความสำเร็จนั่นเองครับ ซึ่งการทำกิจกรรมกลุ่มนี้ก็จะเป็นการพัฒนาทักษะในเรื่องของการสื่อสาร แล้วก็เป็นการพัฒนาในการทำงานร่วมกันกับผู้อื่นอีกด้วยครับ หลังจากนักเรียนปฏิบัติกิจกรรมกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนก็จะทำใบงานคำอุทานครับ ซึ่งก็จะเป็นใบงานรายบุคคล เพื่อตรวจสอบว่านักเรียนเนี่ยสามารถที่จะเลือกใช้คำอุทานได้อย่างถูกต้องหรือไม่ เมื่อนักเรียนทำใบงานคำอุทานเสร็จแล้วนะครับ จะเข้าสู่ขั้นอภิปราย โดยในแต่ละกลุ่มนะครับจะรับผิดชอบการอภิปรายทั้งหมด 1 หัวข้อด้วยกันครับ แต่ว่าคุณครูเนี่ยจะเตรียมไว้ทั้งหมด 3 หัวข้อ 3 กลุ่มนะครับ โดยหัวข้อที่ 1 คือ ความหมายของคำอุทาน หัวข้อที่ 2 คือชนิดของคำอุทานและตัวอย่าง หัวข้อที่ 3 คือประโยชน์ที่ได้จากการเรียนเรื่องคำอุทานนั่นเอง เมื่อนักเรียนอภิปรายกันในกลุ่มแล้ว นักเรียนออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน โดยเพื่อนๆในชั้นเรียนแล้วก็กลุ่มอื่นๆเนี่ย ช่วยอภิปรายด้วยนะครับ เพื่อให้ความรู้เกิดเป็นเอกภาพมากยิ่งขึ้น เมื่อนักเรียนอภิปรายกันเสร็จแล้ว จะเข้าสู่ขั้นสรุปครับ ในขั้นนี้นะครับคุณครูก็จะถามคำถามนักเรียนว่า นักเรียนสามารถสรุปความรู้ในเรื่องของคำอุทานได้หรือไม่ โดยคุณครูนะครับก็จะให้ความรู้ที่ถูกต้องเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็คุณครูจะถามว่านักเรียนสามารถบอกถึงประโยชน์ของการเรียนเรื่องชนิดของคำไทย 7 ชนิดนะครับที่เรียนมาทั้งหมดเลยได้หรือไม่ เนื่องจากว่ากระผมนะครับได้สอนเรื่องชนิดของคำไทย 7 ชนิดนะครับด้วยรูปแบบการจัดการเรียนรู้ แบบกิจกรรมเป็นฐานร่วมกับแนวคิด gamification ซึ่งตัวกระผมเองนะครับก็ได้เลือกเอาคำอุทานนะครับก็คือเป็นชนิดสุดท้ายเนี่ยมานำเสนอให้ทางท่านคณะกรรมการได้รับชมครับ ในด้านผลลัพธ์การเรียนรู้นะครับผมนักเรียนสามารถสรุปความรู้เรื่องคำอุทานได้ นักเรียนสามารถบอกถึงประโยชน์นะครับของการเรียนคำอุทานได้ ดังจะเห็นได้จากการอภิปรายแล้วก็การนำเสนอความรู้หน้าชั้นเรียนครับ นักเรียนนะครับยังสามารถที่จะเลือกใช้คำอุทานได้ถูกต้องตามบริบทของประโยคด้วย ดังจะเห็นได้จากการตรวจใบงานคำอุทานรายบุคคลนะครับ นักเรียน100% นะครับหรือว่าทั้งหมด 10 คนเนี่ยสามารถเลือกใช้คำอุทานได้ถูกต้อง แล้วก็ทำใบงานอยู่ในระดับดีมากทุกๆคนเลยครับ นอกจากนี้ครับในด้านสมรรถนะที่สำคัญของนักเรียนนะครับยังได้มีการพัฒนากระบวนการคิดครับแล้วก็พัฒนาการทำงานร่วมกันกับผู้อื่นนะครับซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญในศตวรรษที่ 21 ครับนักเรียนยังมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดีนะครับมีความตั้งใจในการทำงานมีความตั้งใจในการเล่นเกมนะครับหรือทำกิจกรรมทุกๆกิจกรรมเลยอันจะนำไปสู่เจตคติที่ดีด้วยนะครับที่นักเรียนเนี่ยมีความรู้สึกชอบนะครับมีความรู้สึกสนุกแล้วก็รักในการเรียนวิชาภาษาไทยนะครับซึ่งเราก็จะเห็นได้จากรอยยิ้มนะครับหรือว่าความตั้งใจในการทำกิจกรรมทุกๆกิจกรรมของนักเรียนนั่นเองครับกระผมนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือขอเลื่อนทุกๆท่านนะครับที่กรุณารับชมการรายงานสภาพปัญหาที่มาหรือแรงบันดาลใจในครั้งนี้ครับกระผมก็ขอสัญญาว่าจะพัฒนานักเรียนนะครับให้มีความรู้คู่คุณธรรมแล้วก็เติบโตไปเป็นอนาคตของชาติที่มีคุณภาพสำหรับวันนี้การนำเสนอการรายงานผลสภาพปัญหาที่มาหรือแรงบันดาลใจของกระผมก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ขอกราบขอบพระคุณครับ